เอาล่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศีพบกับอาจารย์เจน วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกรกฎนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่คนตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนเข้าไปฟัง อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ ขอให้โชคดีแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ดวงของในชาวราศีกรกฎในเรื่องของการงาน อาจารย์จะย้ำแบบเนื้อหาเน้นๆเลยนะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่า บริวารคุณโอเคยังดีอยู่ เจอมิตรในยามที่อยู่ที่มืด เพราะฉะนั้นมิตรภาพหรือในเรื่องของการงานสำหรับทีมงานนะไปต่อได้ แต่ใครที่ ก่อนหน้านี้นะคะ ได้ทำผิดทุจริตต่างๆ อาจารย์บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะขึ้นโรงขึ้นศาลหรือมีปัญหาได้ชนิดที่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นโรคอะไรที่ทางการแพทย์รักษาไม่หาย ตรงนี้ระมัดระวังให้ดี เหมือนต้องธรณีสาร นะคะ เหมือนต้องธรณีสารในชาวราศีกรกฎนะ ระมัดระวังให้ดี และสิ่งที่น่ากลัวระมัดระวังของหาย ระมัดระวังแม้กระทั่งของรักหายไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้ดูแลข้าวของส่วนตัวอะไรให้ดีในชาวราศีกรกฎนะคะ และในชาวราศีกรกฎเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย ไม่ว่าทรัพย์สมบัติ หรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับกลุ่มคน คุณต้องใช้เซนส์ดูเลยนะ ในแง่คุณคุณงามความดีของคุณว่า คนเนี้ยกลุ่มเนี้ยเขาทุจริตกันอยู่หรือเปล่า หรือเขามีอะไรที่ซ่อนเร้น ถ้าเรารู้ปุ๊บรีบเอาตัวออกมาทันที อย่าไปมีส่วนร่วมอะไรสังฆกรรมกับเขาเลย เพราะว่าจะมีปัญหาได้ ให้คุณใช้พลังของคุณงามความดีเนี่ย ออกมาแล้วก็พยายามเลือกคบคน คนที่เกิดในชาวราศีกรกฎดูเรื่องมิตรเรื่องบริวารให้ดี ถ้าเกิดเจอคน โกงคน อ่าคอร์รัปชันคนทุจริตอะไรต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องเล็กเรื่องน้อยคุณอย่าไปยุ่งเกี่ยว หรือจะซอกแซกใต้โต๊ะหรือ โดนเป็นความ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดคดีความ หรือในแง่มุมของการที่ จ่ายล่าช้า มีปัญหาเรื่องเอกสารอะไรก็แล้วแต่ในชาวราศีกรกฎให้ระมัดระวังให้มากนะคะ ส่วนเรื่องของความรัก ความรักของคุณนั้น โอเคยังทรงพลังอยู่ แล้วก็ยังที่จะ พึ่งพาอาศัยได้แต่ในความรู้สึกคุณน่ะมีความรู้สึกว่าไม่อยากไม่ค่อยอยากอยู่ตรงนี้เท่าไหร่กับสถานะนี้เท่าไหร่แต่ก็เหมือนกับว่าจะ ไป ก็ไปไม่สุด จะ ถอยก็ถอยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นสถานะที่กำกวมอยู่สำหรับคนที่จะอยู่กันนานแล้วเหมือนฟีลประมาณว่าทะเลาะกันอยู่งั้นนะแต่ก็จะเลิกจะเลิกก็ไม่เลิกสักทีอะไรประมาณนี้ก็อยู่กันแบบว่า แบบมีปัญหาแล้วก็เดี๋ยวก็เลิกอ่ามีปัญหาแล้วก็เดี๋ยวมากลับมาดีแต่ในคนที่ เป็นโสดนะคะระมัดระวังเกี่ยวกับ <laughs> ต้องใช้คำว่าระมัดระวังนะคนที่ร่วมงานกันเนี่ยเข้ามาถึงก็เออแบบมีความรู้สึกว่าชอบกันเฉยเอาเรื่องงานมาบังหน้าบ้างมาเป็นลูกน้องแล้วก็มาชอบบ้างอะไรเงี้ยเป็นเจ้านายมาเข้าหาเราอะไรอย่างนี้ก็ดูแลตัวให้ดีนะคะกับที่ อ่าเวลาที่เราจะทำงานร่วมกับคนที่มีลักษณะนี้หรือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาชอบแต่ว่าไม่สมควรแน่ที่มันจะเป็นแบบนั้นเราก็พยายามแก้เฉพาะเรื่องงานทำเฉพาะเรื่องงานไปนะคะส่วนคนโสดรอคอยคุณจะเจอคนที่ทรงพลังเหมือนกันคำว่าทรงพลังนั้นหมายถึงเจอคนที่ระดับชั้นเดียวกัน สมมุติคุณทำงานอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี คุณก็จะได้คนที่ในระดับสูงเช่นเดียวกับคุณแต่ถ้าคุณเป็นหัวหน้ามันก็ไม่มีทางที่คุณจะไปได้คนที่ปลายแถวเลยเพราะดวงของคุณจะเป็นลักษณะที่เหมือนเหมือนกันเป็นทวินออกมาค่ะเพราะฉะนั้นดวงของชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้คู่ที่สมน้ำสมเนื้อมากๆเลยนะคะอืมแล้วก็ดวงแนะนำว่าช่วงนี้ควรไหว้บูชากับพระอุปคุตนะคะให้ขอพรเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะรักษาทรัพย์ไว้ได้นะ อาจารย์มีพระอุปคุตองค์ตั้งบูชาเนี่ยขนาดประมาณประมาณนี้ นะคะ ใครที่เก็บเงินไม่อยู่หรืออยากจะมีทรัพย์สินได้กินได้ใช้เดี๋ยวนั้นนะทักทายได้เดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยให้เช่าบูชามีองค์เดียวค่ะมีองค์เดียวเดี๋ยวลองทักมาได้ตอนนี้มีอยู่ที่องค์เดียวเป็นจะเป็นศิลปะเก่าๆอาจารย์จะจะเคยโพสต์ไว้ทิ้งนะคะ อ่าตอนนั้นก็ ปล่อยให้เช่าบูชาไปแล้วองค์หนึ่งตอนนี้เหลืออีกองค์หนึ่งนะคะก็เหมาะอย่างยิ่งกับเจ้าชะตาในดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎเพราะพระอุปคุตเนี่ย มันจะเกี่ยวกับธาตุน้ำโดยตรง เวลาบูชาก็บูชาข้าวเหนียวสามก้อนดอกบัวนะคะคนธาตุน้ำนี่บูชาขึ้นมากนะคะพวกมีนกรกฎพิจิกอะไรต่างๆเนี่ยให้บูชาพระอุปคุตขอพรกับพระอุปคุตหรือจุดเทียนบูชาพระอุปคุตตรงนี้สำคัญมากๆในชาวราศีกรกฎนะคะส่วนที่จะต้องให้ระมัดระวังโดยสรุปรอบนี้เลยระมัดระวังเรื่องคดีความแต่ถ้าเป็นแล้วก็ ต้อง เขาเรียกว่าสู้ไปแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสแพ้ไหมก็ จะเสียหายเพราะคนอายุน้อยกว่านะคะก็เอาละฝากประมาณนี้ช่วงหน้าสิวหน้าขวานของในชาวราศีกรกฎในช่วงสัปดาห์นี้ก็พึงระมัดระวังตัวเองแต่ถ้าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับใครก็ ขอให้มันหายไปกับ สุดนอกขอบจักรวาลนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องข้าวของส่วนตัวของเราทั้งเล็กทั้งใหญ่ อาจารย์จะเตือนอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรืออะไรมันขึ้นไพ่เนี่ย โจรลักควายเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสัตว์ใหญ่ของท่านด้วยนะคะในการที่เรา สัตว์ใหญ่หรือของใหญ่ของเราที่หาย นั่นเองดูแลรั้วรอบขอบชิดอะไรให้ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องข้าวของสินทรัพย์ของคุณอย่างบางคนพืชสวนการเกษตรกำลังจะเก็บได้อย่างเงี้ยก็โดนขโมยไม่ได้ดูแลให้มากกว่าเดิมเพื่อจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดนั่นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมบูชาไหว้บูชาพระอุปคุตอ่ะอีกเรื่องนึงในชาวราศีกรกฎนะคะในเรื่องของการเสริมชะตาสามารถที่จะเป็นเจ้าภาพพวกบวชพระเนี่ยได้ช่วงนี้เณรฤดูร้อนนะคะบวชได้เลยก็ ทำบุญแบบนี้นะคะจะส่งผลในดวงชะตาของท่านอย่างยิ่งยวดนะคะในชาวราศีกรกฎค่ะสวัสดีค่ะ